สวัสดีครับกับผมนายวัชรพงษ์ ชำกมล อายุ 37 ปี ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านทองคุ้งหมู่ที่ 7 ตำบลโพสะ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง มาเป็นเวลา 3 ปีกับผมขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทำความรู้จักบ้านทองคุ้ง และนำเสนอผลงานตามเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติงาน ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2568 เชิญรับชมครับ
บ้านท้องคุ้งหมู่ที่ 7 ตำบลโพสะ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง มีพื้นที่ทั้งหมด 1.5 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดวัดท้องคุ้ง โรงเรียนวัดท้องคุ้ง และเขตหมู่ที่ 8 ตำบลโพสะ ทิศใต้ติดวัดโพสะ โสพล และเขตหมู่ที่ 6 ตำบลโพสะ ทิศตะวันออกติดหนองคลองล้น หมู่ที่ 8 ตำบลโพสะ และหมู่ที่ 9 ตำบลหัวไผ่ ทิศตะวันตกติดแม่น้ำเจ้าพระยา และตำบลบ้านแห จำนวนประชากร 114 ครัวเรือน มีประชาชนทั้งสิ้น 398 คน แบ่งเป็นเพศชาย 185 คน และเพศหญิง 213 คน โดยแบ่งการปกครองในพื้นที่ออกเป็น 4 คุ้ม 1. คุณลักษณะเฉพาะบุคคล ด้านบุคลิกลักษณะ นายวัชรพงษ์ ชำกระมล ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลโพสะ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง จบการศึกษาสูงสุดในระดับปริญญาตรี สาขาการจัดการเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา สถานภาพสมรสและมีบุตรจำนวน2คน ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2565 ถึงปัจจุบัน รวมเป็นเวลา 3 ปี เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นในการพัฒนา รับฟังความเห็นต่างเพื่อนำมาปรับและพัฒนาต่อยอด อัธยาศัยดี มีจิตอาสา เสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความประพฤติอยู่ในศีลธรรมอันดี มีคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินงานและการใช้ชีวิต เป็นผู้นำที่รักความถูกต้อง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อครอบครัว ชุมชน และสังคม ด้านการส่งเสริมความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้งในพื้นที่จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม เป็นผู้นำที่เข้าถึงประชาชน ใช้กลไกการทำงานมาสานความสัมพันธ์ผ่านโครงการหรือกิจกรรม ให้คนในชุมชนมาร่วมกันทำกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน เกิดการรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดความสามัคคีปรองดอง มีความเต็มใจที่จะให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งจากผลการปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่น จึงได้เป็นผู้ถูกคัดเลือกให้รับรางวัลผู้มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2567 จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเมืองอ่างทอง อีกทั้งได้รับการประเมินเลื่อนค่าตอบแทน 2 ขั้น 2 ปีซ้อน 2 ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการของกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน ดำเนินงานโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นทั้งหมด 7 ด้าน ดังนี้ 1 ด้านอำนวยการ 2 ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย 3 ด้านแผนพัฒนา 4 ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ 5 ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข 6 ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 7 ด้านอื่นๆ มีระบบการจัดการงานธุรการ รวมทั้งเอกสารต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาและมีการสำรองสำเนาไฟล์เอกสารที่สำคัญในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อป้องกันความเสียหายและป้องกันการสูญหาย อีกทั้งจัดทำทะเบียนคุมครุภัณฑ์ทรัพย์สินของหมู่บ้าน และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกองทุนในหมู่บ้าน มีความพร้อมของสถานที่บริการภายในชุมชน อาทิ ศาลาประชาคมหมู่บ้าน ร้านค้าจำหน่ายสินค้าชุมชน สนามกีฬาเปตอง สถานที่สำหรับศึกษาดูงานด้านการเกษตร เป็นต้น มีการจัดประชุมเพื่อนำข้อราชการ ประกาศ ระเบียบกฎหมาย และนโยบายของรัฐประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ โดยมีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านและประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และมีการจดบันทึกรายงานการประชุมทุกครั้ง โดยจัดเก็บเอกสารเป็นหลักฐานอย่างเป็นระบบ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้านเป็นประจำ และผ่านช่องทางไลน์ของหมู่บ้านเป็นรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์หรืออินโฟกราฟิก มีกระดานข่าวสารประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านทราบข้อมูลข่าวสารทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ประนีประนอมข้อพิพาทของประชาชนเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในท้องที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม ตัวอย่างปัญหาในพื้นที่อาทิปัญหาการรุกล้ำที่ดิน ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ปัญหาการทะเลาะวิวาทและปัญหาความเดือดร้อนภายในชุมชนเป็นต้น ประสานหรืออำนวยความสะดวกแก่ราษฎรในหมู่บ้าน ในการติดต่อหรือรับบริการกับส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยนายอำเภอ ประสานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน บำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการของส่วนราชการ หน่วยงานรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น ปฏิบัติหน้าที่รับฟังปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชน ความต้องการที่จำเป็นของคนในหมู่บ้าน ประสานแจ้งต่อส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์กรอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ช่วยแก้ไขหรือช่วยเหลือ สนับสนุนและส่งเสริมเพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ หรือการให้บริการของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนการอำนวยความสะดวกในการดำเนินงานของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การพัฒนาหรือการแก้ไขปัญหาในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ควบคุมดูแลราษฎรในหมู่บ้านให้ปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมายหรือระเบียบแบบแผนของทางราชการโดยกระทำตนให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎร ตามที่ทางราชการได้แนะนำ อบรมและชี้แจงให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้ ความเข้าใจในข้อราชการกฎหมายหรือระเบียบแบบแผนของทางราชการ การช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัย ปฏิบัติหน้าที่เตือนภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนในยามที่หมู่บ้านมีเหตุฉุกเฉิน ภัยพิบัติในพื้นที่เช่น อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย หรือเหตุความเดือดร้อนภายในชุมชน ปฏิบัติตามคำสั่งของกำนันหรือทางราชการและรายงานเหตุการณ์ที่ไม่ปกติซึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านให้กำนันทราบพร้อมทั้งรายงานต่อนายอำเภอ ตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้ประชาชนในพื้นที่ สังคมมีความสงบสุขสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านและชุมชน โดยการส่งเสริมให้ราษฎรเข้ามามีส่วนร่วมในบทบาทของอาสาสมัคร คณะทำงานด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกหมู่บ้าน ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิต จัดทำพื้นที่ต้นแบบการทำเกษตรพอเพียง สร้างความมั่นคงทางอาหารให้ชาวบ้านและหน่วยงานที่มีความสนใจเข้ามาศึกษาดูงาน เรียนรู้ด้านเกษตรไร้สารพิษ ซึ่งเราได้จัดทำที่แห่งนี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน และให้ชาวบ้านเข้ามาศึกษาเพื่อนำไปขยายผลต่อยอดสู่ครัวเรือน ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ นำมาซึ่งความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามนโยบายรัฐบาล การสร้างพื้นที่สร้างสรรค์สนามเด็กเล่น จากพื้นที่รกร้างสู่การเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ใช้สอยประโยชน์ให้ชุมชน จากมติที่ประชุมที่ได้จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมและคนในชุมชน ร่วมกันปรับปรุงพื้นที่บริเวณข้างโรงเรียนวัดท้องคุ้งให้เป็นพื้นที่เล่นกีฬาและออกกำลังกายของชุมชน ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีพัฒนาการทางร่างกาย และจิตใจที่แข็งแรง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด หมู่บ้านท้องคุ้งหมู่ที่ 7 ตำบลโพสะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ในการประกวดหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2567 สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานได้อย่างโดดเด่นและเป็นรูปธรรม และพัฒนาหมู่บ้านได้อย่างยั่งยืน ได้เป็นหมู่บ้านต้นแบบของจังหวัดอ่างทอง บ้านท้องคุ้งหมู่ที่ 7 ได้เป็นตัวแทนในระดับเขต ในการประกวดหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2567 โดยกรรมการหมู่บ้านได้รับการตรวจประเมินความเข้มแข็งของหมู่บ้านในระดับเขต และได้รับรางวัลชนะเลิศ ด้วยมีผลงานการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่โดดเด่นและเป็นรูปธรรม เป็นหมู่บ้านต้นแบบถือเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านเป็นอย่างมาก บ้านท้องคุ้งหมู่ที่ 7 ได้เป็นตัวแทนในระดับภาค ในการประกวดหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2567 โดยกรรมการหมู่บ้านได้รับการตรวจประเมินความเข้มแข็งของหมู่บ้านในระดับภาค และได้รับรางวัลชมเชยระดับภาค เป็นความภาคภูมิใจในความสำเร็จของหมู่บ้านเป็นอย่างมาก หมู่บ้านท้องคุ้งหมู่ที่ 7 ขับเคลื่อนและส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างโดดเด่น โดยได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่นจังหวัดอ่างทอง ประจำปี 2567 ถือเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของหมู่บ้านเป็นอย่างมาก
กระผมมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้อยู่ดีมีสุข เป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตัวเองได้ และผมเองจะทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ตามหัวใจหลักของการเป็นผู้ใหญ่บ้านที่กล่าวว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข